โปรเจกต์ สตอรี่ พอดแคสต์เติมพลังการทำโปรเจกต์ผ่านเรื่องเล่าของความสำเร็จและบทเรียนจากเคสจริง ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ โปรเจกต์ สตอรี่ ตอนที่ 15 นี้ค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยเรื่องของบริษัทบริษัทหนึ่งที่สามารถแซงหน้าผู้เล่นระดับโลกในเวลาเพียงไม่กี่ปีได้ค่ะ ใครจะคิดล่ะคะว่าวันหนึ่งบริษัทจีนที่เริ่มต้นจากการทำแบตเตอรี่มือถือจะกลายเป็นผู้นำรถยนต์ไฟฟ้าระดับโลกได้ ทุกวันนี้บนท้องถนนหลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับรถไฟฟ้า BYD เรื่องราวของ BYD หรือ Build Your Dreams ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีค่ะ แต่เป็นเรื่องของ Project Management ที่ล้ำสมัยค่ะ ที่ทำให้พวกเขาสามารถทำสิ่งที่คนอื่นใช้เวลานานหลายๆปีกว่าจะเสร็จได้ แต่เขาทำเสร็จได้โดยใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของคนอื่นๆค่ะ มาฟังกันดูค่ะว่าพวกเขาทำยังไงกันบ้าง BYD ได้เริ่มต้นในปี 1995 ที่เมืองเซินเจิ้น เป็นบริษัททำแบตเตอรี่มือถือธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ แบตเตอรี่แบบชาร์จได้สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป แต่จุดเปลี่ยนก็มาในปลายยุค 2000 เมื่อพวกเขาตัดสินใจขยายเข้าสู่ธุรกิจรถยนต์ โดยเขาซื้อธุรกิจซินฉวนออโตโมบิลในปี 2002 คิดดูสิคะ จากการทำแบตเตอรี่มาทำรถยนต์ มันก็คงจะคล้ายๆกับคนที่เคยทำขนมไทย แล้วมาทำเค้กฝรั่ง ที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกัน แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้นค่ะ แต่ BYD มีมุมมองที่แตกต่างออกไป พวกเขาเห็นว่าแบตเตอรี่คือหัวใจของรถยนต์ไฟฟ้า ถ้าพวกเขาทำแบตเตอรี่ได้ดีแล้ว ก็สามารถพัฒนาต่อไปเป็นรถก็ได้ รถรุ่นแรกที่พวกเขาทำออกมาก็คือ BYD E6 ซึ่งเปิดตัวในปี 2010 ตอบโจทย์แท็กซี่และรถขนส่งในเมืองใหญ่ สิ่งที่น่าสนใจคือ พวกเขาไม่ได้หยุดแค่การทำรถแค่รุ่นเดียว แต่วางแผนการพัฒนาแบบระบบตั้งแต่แรก และนี่คือจุดที่ Project Management เข้ามามีบทบาท สิ่งที่ทำให้ BYD แตกต่างก็คือ พวกเขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Parallel Project หรือการทำงานแบบขนาน แทนที่จะทำทีละขั้นตอน พวกเขาทำทุกอย่างพร้อมกัน ปกติแล้วบริษัทรถยนต์ทั่วไปอาจจะเริ่มด้วยการออกแบบตัวรถก่อน แล้วก็ค่อยหาซัพพลายเออร์สำหรับชิ้นส่วน แล้วค่อยพัฒนาซอฟต์แวร์ แต่ BYD ทำทั้ง 3 อย่างไปพร้อมๆกัน ทีม R&D วิจัยรถใหม่ ขณะเดียวกัน ทีมแบตเตอรี่ก็พัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ และทีมซอฟต์แวร์ก็ออกแบบระบบควบคุม ผลลัพธ์คือ พวกเขาสามารถเปิดตัวรถใหม่ได้ โดยใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของที่คู่แข่งใช้ และก็ยังมีกลยุทธ์ที่สำคัญอีกอย่างคือ vertical integration ที่พวกเขาควบคุมทุกขั้นตอน ตั้งแต่การสกัดแร่ ผลิตแบตเตอรี่ มอเตอร์ ไปจนถึงการประกอบรถ คิดดูนะคะ เวลาเราทำโปรเจกต์ใหญ่ๆ หลายครั้งเรามักจะต้องรอ partner รอซัพพลายเออร์ แต่ถ้าเกิดเราทำเองได้หมดล่ะ เราก็ไม่ต้องรอใครใช่ไหมล่ะคะ ลดเวลา ลดต้นทุน และก็ควบคุมคุณภาพได้ดีกว่า BYD ยังมีการออกแบบ Modular Design ด้วย e-Platform 3.0 ซึ่งทำให้สามารถนำชิ้นส่วนเดียวกันไปใช้กับรถในหลาย ๆ รุ่นได้ เหมือนกับการเล่นเลโก้นั่นแหละค่ะ ที่ชิ้นเดียวกันสามารถสร้างของหลายอย่างได้ แน่นอนค่ะ การเติบโตแบบรวดเร็วไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีอุปสรรคอะไรเลย ความท้าทายแรกของ BYD ก็คือการแข่งขันกับยักษ์ใหญ่จากยุโรปและอเมริกา ผู้เล่นเดิมที่ครองตลาดมานานแล้ว มีเทคโนโลยี มีแบรนด์ มีเครือข่าย ท้าทายที่ 2 ก็คือ โครงสร้างพื้นฐานที่ในยุคแรกๆ สถานีชาร์จยังไม่เพียงพอ รัฐบาลจีนต้องเร่งสร้างให้ทัน และท้าทายสุดท้ายคือการขยายไปต่างประเทศ แม้จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีน แต่ตลาดตะวันตกก็มีความไม่ไว้วางใจและนโยบายกีดกัน แต่ความท้าทายเหล่านี้ก็ไม่สามารถหยุด BYD ได้เลย พวกเขาใช้มันเป็นโอกาสในการปรับปรุงและพัฒนา เรามาดูกันค่ะว่า แล้วอะไรคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ BYD ประสบความสำเร็จ ประการแรก การเน้นนวัตกรรม พวกเขาไม่ได้เน้นตามหลังคู่แข่ง แต่ลงทุน R&D วิจัยพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ตัวรถ แต่รวมไปถึงแบตเตอรี่ ซอฟต์แวร์ และระบบขับขี่อัจฉริยะ ประการที่ 2 ความสามารถในการปรับตัวอย่างรวดเร็ว พวกเขาสามารถพัฒนาหลายรุ่นไปพร้อมๆกัน และตอบโจทย์ตลาดได้ทันที ประการที่ 3 คือการควบคุมต้นทุนด้วยการผลิตเอง จึงสามารถทำราคาแข่งขันได้ และกลายเป็นผู้นำใน Mass Market และสุดท้ายคือการมีแบรนด์ Positioning ที่ชัดเจน BYD ตัดสินใจไม่ทำรถไฮบริดแบบครึ่งๆกลางๆ แต่เดินหน้าไฟฟ้าเต็มระบบอย่างจริงจัง จากเรื่องราวของ BYD สามารถสรุปเป็นบทเรียนด้าน Project Management ได้หลักๆ 3 ประเด็นค่ะ บทเรียนแรกคือแนวคิด Parallel Project ถ้าเราอยากให้โปรเจกต์เสร็จเร็ว ต้องเปลี่ยนจากการทำทีละขั้น มาเป็นการเดินทุกด้านพร้อมกัน แต่ต้องมีการประสานงานที่ดีด้วยนะคะ บทเรียนที่ 2 คือ Design for Speed การออกแบบระบบตั้งแต่ต้นทาง ทั้งคน เทคโนโลยี และการจัดการให้ทำงานขนานกัน ไม่ติดคอขวด บทเรียนที่ 3 บทเรียนสุดท้าย คือการเข้าใจตลาด ทั้งภายในและภายนอก การใช้ความรู้เชิงเทคนิค ร่วมกับความเข้าใจด้านการตลาด พร้อมปรับแผนตามสถานการณ์ BYD เป็นตัวอย่างที่ดีว่า การปฏิวัติอุตสาหกรรมไม่จำเป็นต้องใช้เวลากว่าทศวรรษ ถ้าเรากล้าทำลายกรอบเดิม ออกแบบระบบให้เคลื่อนที่ไปพร้อมกัน โอกาสในการแซงคู่แข่งย่อมเป็นไปได้ค่ะ สำหรับคนที่ทำโปรเจกต์อย่างเรา ลองมาคิดดูว่า เราจะนำบทเรียนรู้ที่ได้จาก BYD มาประยุกต์ใช้ในงานของเราได้อย่างไร เพราะความเร็วในยุคนี้ไม่ใช่แค่ความได้เปรียบ แต่มันคือความจำเป็นค่ะ ขอบคุณที่รับฟังโปรเจกต์ สตอรี่ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ